ครับผม
เออ
เมื่อคืนฝันนะเซ่
ฝันว่า
ฝันเห็นพ่อชูชีพไง
จริงเหรอเนี่ย
มาหาในฝันบอกไอ้หนูพรุ่งนี้เล่นงานพ่อแล้วนะ
เออ
เล่นให้ดีเล่นให้ฮาเดี๋ยวปีหน้าหาใหม่ แล้วก็ฝากบอกลูกหลานด้วย
ว่าไง
ทำบุญมาให้พ่อเยอะๆหน่อยนะ
โอ้โหพ่อคุณ
กูก็ถามพ่อแล้วฉันจะไปบอกเขายังไงเล่า
นั่นน่ะสิ
พอชีพตบหัวกูพัว
อ้าว
มึงก็บอกสายชนเอารางวัลมาให้มึงสองร้อยบุญก็ถึงพ่อแล้ว
โอ
แหม เข้าใจฝันเนาะ
้
ฝันตอนตีสี่ด้วย
แหม เออ
โบราณบอกฝันค่อนแจ้งตื่นมาจะเป็นความจริง
นั่นนั่น
ฝันจริงไหมเนี่ย
ฝันจริงอะสิขนาดไม่ได้ฝันเห็นแม่เม็ดแม่เม็ดยังมาให้กูเลย
โอ้หาเสียเอแล้วเสีย
โอ้โห
นี่ถ้าฝันเห็นแม่เม็ดนะกูเสียลูกอมทุกทีอะ
เอ
ยังไง
อะไร
แม่เม็ดแม่เม็ด
อะไรเขาเม็ดเม็ดเนี่ย
คนละเม็ดกันแล้ว
คนละอย่างไง
ไม่ใช่ยาท้อง
เออ
นะครับ
เสีย
อะไรนะโอ้ย
แม่เขาบอกจิตยังจะฝันบ่อย
อย่าฝันบ่อยไง
เออ
ทำไมเราฝันแล้วมันเข้าตัวไงแม่คุณ นึกยังไงนะนั่งกินเบียร์แล้วดูลิเกฮะ
เออ
เออ
แสดงว่ากะแล้วเมาแล้วเอาลิเกถอนเหล้าเลยมั้ง
เออ
แฮบ้าไม่ใช่กับแก้มลิเก
มันก็ไม่แน่นะ
เออ
ขอบพระคุณนะจ้าโอ้โหนั่งกินกันเต็มที่เลย
ครับ
กินกันไปนะแม่เนาะดูให้เพลินกินกันให้มัน
ครับ
นะครับขอให้ร่างกายแข็งแรง
ครับ ครับ
สาธุ
แข็งกว่าส่วนอื่นก็คงจะเป็นตับนะถ้ากินขนาดนั้นน่ะ
เออ
ยังไง
ไปแช่งเขา
แช่งที่ไหนแล้วกูพูดเรื่องจริงไอ้ควาย
โอ้โห
คนดูมากันเยอะเลยเนาะ
เยอะมาก
นั่งยิ้มกันเชียว
อืม
ได้เงินดิจิตอลครบกันแล้วเนี่ย
<laughs> บ้ายังยังมียังไม่
บางคนก็ยิ้มบางคนก็ทุกข์
อ้าว
เออ
ไม่ทุกข์ยังไงหมื่นนึกว่าต้องมีหมดแล้วกันบ้างกันเนี่ย หมดยังอะแม่ นั่งเงียบกิ๊บแสดงว่าอายไม่กล้ากลัวกูประจาน
ใช้หนี้เขาเปล่า
ไม่เป็นไรแม่หมดแล้วหมดไป
เออ
ฉันก็หมดแล้วเหมือนกันนั่นแหละ
อ้าว
ไปทำอะไรหมดวะน่ะ
เออ อะไรอะ
ไปทำอะไรหมด
เที่ยวกะหรี่มั้ง
เออ
เออ
หายนี่ก็สันจะถาม
ไปตอนไหนวะน่ะ
ไปไปตอนเดียวก็มึงอะเนี่ย ขอบพระคุณนะครับคนดูมากันเยอะเลย
ครับ
ครับผม
นี่ข้างหน้าเขามาดูลิเกหรือมารอรับเงินคนแก่กันวะ
เอาอีกแล้ว
เขามาดูลิเก
ดูลิเกนะ
เออ
บอกเจ้าภาพด้วยนะครับ
ว่า
ห้องน้ำบ้านนู้นที่ให้ลิเกไปเข้านะฮะ
อ๋อฝั่งโน้นฮะ
ทำไม
ตอนนี้ส้วมเต็มแล้วนะครับ
โอ้โห
แล้วทำไง
รีบจัดการดูดด้วยนะครับ
อ๋อดูดครับรีบดูดครับ
ถ้าไม่ดูดเดี๋ยวเราแดกนะครับ มาแล้วแม่คุณเดินย่องย่องย่อง
เอาแล้ว
หลักฐานมั่นคงลึกเขาเชื่องเขาช้าอย่างนั้น
แม่เขาเป็นคนอ่อนไหว
แม่เขามาตบรางวัลหรือมาตบเง่าหูกูดูให้ดี
ตบรางวัล
จ๋าแม่
ไปแม่เขาเรียกแล้ว
แม่เรียกไปตบแล้ว
ครับโอ้โห เอฟ ซี ไอเบียร์นี่หว่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
ฟันหลอเป็นไอเบียร์เลย จ๋า
เดี๋ยวไม่
เอ็นฟัน
แม่
ได้แล้ว
เขาหมดอายุจะไปว่าเขาแม่แม่
เออยังไงจ้าแม่จ๋า
ฟันก็หัก
แม่นี่เอกภาษาไทยใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ฟันเว้นวรรคอย่างเงี้ย
<laughs> ฟันหลอ
ครับแม่
จะไปเว้นอีก
จ้าแม่จ๋า เขาควักตังค์หรือเขาคันอะไรสักอย่างวะฮะ
เขาควักเขาควักกันว่า
โอ้ นี่สิคนตั้งใจมาดูลิเกของจริง
ยังไงวะ
ทำไม
รู้ว่าจะให้รางวัลลิเกแตกแบงค์ย่อยไว้รอเลย
อ่าจะได้ทัวร์ถึงไง
ดีแล้วครับแตกไว้รอเพราะถ้าให้แบงค์ร้อยมากูก็ไม่ทอนอยู่แล้วล่ะ
<laughs> ขอบคุณครับแม่
ขอบพระคุณนะครับ
คุณแม่เออ
จ้าแม่ เออจ้าโน่นเมื่อกี้เห็นไหมแม่เม็ดมาให้ร้อยหนึ่งคุยนิดเดียวเอง
ทำไมฮะ เออ
หืม
เรายี่สิบคุยพักใหญ่เลยอะ
เขาอัธยาศัยดี
เออครับ
เออ
เออ
แม่ขอให้แม่เดินกลับที่อย่างปลอดภัยนะแม่นะ
อ้าว
สาธุ
ครับขอบพระคุณครับ
ก็ ก็ ทำไมต้องอันตรายขนาดนั้นเฉลย
เออให้มายี่สิบบาทนะแม่เนาะขอให้แม่ย้อนร้อยกลับไปยี่สิบเอ็ดบาทนะแม่นะ
อ่า
ทำไมน้อยจังวะ
สักยี่สิบล้านเนี่ย
อืมเขาให้แค่นี้มันจะให้กันอะไรเขาเยอะแยะอะไรบ้า
โอ้โหนี่
ชื่อ